สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับในกลุ่มสูงแรกนะครับของน้องเจเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอน พื้นฐานนะครับที่เคยลงมาแล้วครับเคยลงคลิปมาแล้วแล้วโดนลบไปก็ เป็นการสอนคัดบอลพื้นฐานของราคาฟุตบอลนะครับ ที่ต่อแฮนดิแคปราคาปปนะครับ เราเข้าแอปนะครับผมจะใช้ TF Score ใหม่ครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะตั้งค่า เพื่อง่ายต่อการคัดฟุตบอลนะครับ ออสยุโรปนะครับถูกต้องนะครับตรงออสยุโรปที่ติ๊กถูกนะครับยูถูกต้องแล้ว สูงต่ำเอาออกนะครับเราไปที่แฮนดิแคปนะครับ ส่วนอย่างอื่นใครอยากจะตั้งค่ายังไงก็ เอาตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ ในนี่หน้าแอปนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะไปที่ลีกก่อนนะครับ ตรงลีกเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆกรวยนะครับเนี่ยมันจะเป็นลีกผมจะกดต่างไม่เลือกก่อนนะครับแล้วกดทั้งหมดเพื่อจะให้ เราได้คัดบอลได้ทุกลีกนะครับ ก่อนที่ผมจะไปคัดฟุตบอลนะครับที่ราคาแฮนดิแคปปปนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า บอลที่ต่อปปนะครับ พูบอลต่อจะอยู่ที่ 2.05 ถึง 2.10 นะครับทวนอีกครั้งนะครับ 2.05 ถึง 2.10 คำถามต่อมานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอ มากกว่า 2.10 แล้วครับ ผมจะให้ไม่เกิน 5 นะครับอย่างเช่นหักลบไม่เกิน 5 เช่น 2.15 อย่างนี้ก็สามารถหยิบยกมาได้เหมือนกันนะครับทีนี้เมื่อเรารู้ภูบอลต่อแล้วนะครับภูเสมอนะครับตามตารางของโค้ชตู่ในกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกครับ 3.20 ถึง 3.40 ขึ้นไปย้ำอีกครั้งนะครับ 3.20 ถึง 3.40 ขึ้นไปนะครับหมายความว่า ถ้าเราเจอ 3.50 3.60 อย่างนี้ถือว่าได้หมดเลยนะครับเพราะเป็นการถือว่าขึ้นไปนะครับเรามาเริ่มคัดฟุตบอลราคาแฮนดิแคปที่ปปนะครับ เราจะเอาตามตารางทุกอย่างเลยครับจะเอาตัวเลขที่ 2.05 ถึง 2.10 เท่านั้นนะครับในคลิปนี้ส่วนที่ราคาพู บอลต่อเกินนะครับเราจะไม่หยิบมายกเว้นแค่ไม่เกิน 5 นะครับ เราไปดูทีละตัวเลยครับวันนี้ว่ามีตัวไหนบ้างที่เข้าข่ายครับ แดนดีนังซิตี้ SC นะครับตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าสูงเต็มเวลามันเท่าไหร่นะครับเราจะดาวไว้ก่อนเมื่อเราเจอภูบอลต่อ 2.00 ผมบอกเลยนะครับว่าหักไม่เกิน 5 หมายความว่าคู่นี้ได้นะครับ ภูเสมอ 3.50 เราดาวไปเลยนะครับ เราดาวไปเราดูไปครับว่ามีตัวไหน ที่เราจะคัดในราคาฟุตบอลปปนะครับWestern Striker SC นะครับภูบอลต่อนะครับ 2.00 นะครับภูเสมอ 3.25 ซึ่งในตารางนะครับจะขึ้นว่า 3.20 นะครับโอเคเรากดไว้นะครับ ไปเลยครับไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบนะครับ <coughs> บอลมันมีเยอะเราก็ดูไปเรื่อย ในกรณีคือได้เท่าไหนเราจะเท่านั้นนะครับเราจะไม่ฝืนมันนะครับเราจะเอาตัวเลขตามนั้นนะครับ วันนี้มีคู่บอลปปเยอะหรือเปล่า ไป1 ทุ่มแล้วไปเรื่อยๆนะครับ เคสลานะครับ FK นะครับ 2.10 นะครับบอลต่อนะครับตามเป๊ะเลย 2.10 ภูเสมอ 3.20 ดาวไว้ครับ ดาวไปเลยไปเรื่อยๆเราดูเรื่อยๆครับ ดูไว้ตัวเลขตรงก็พอครับ ส่วนฮาโปเอลเพตาทิกวานะครับ เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่า 1 ภูบอลต่อเข้าเกณฑ์นะครับแต่ภูเสมอต่ำกว่าเกณฑ์ในตารางนะครับ 3.10 แบบนี้เราจะตัดไปเลยนะครับ เราจะเอาแค่พื้นฐานเท่านั้นย้ำนะครับคลิปนี้จะเป็นแค่พื้นฐานของ การคัดฟุตบอลเริ่มต้นราคาปปเท่านั้นนะครับ เราก็ไปนะครับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ 3.00 เราจะเอาตัวเลขที่ตรงครับ นีเวลครับสำรองนะครับนีเวลสำรองนะครับ ภูบอลต่อ 2.15 หักลบบวกลบนะครับไม่เกิน 5 ภูเสมอ 3.20 นะครับเราดาวได้เลย แล้วก็เฟนซ่าวายจัสติเซียนะครับสำรองครับอันนี้เข้าเกณฑ์นะครับ โกดอยคูดนะครับเข้าเกณฑ์นะครับ พลาเทนเซ่นะครับเข้าเกณฑ์ ไปนะครับ เดี๋ยวเราพอเราคัดบอลเสร็จแล้วเราจะเข้าไปดูที่สูงเต็มทีหลังนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาไว้ใน list บอลได้หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับของโรมาเนียสังเกตดูนะครับว่า ราคาภูมันเป็นราคาของบอลปปนะครับแต่ราคาต่อเป็น 0.5 เพราะฉะนั้นเราจะตัดไปก่อนนะครับรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังนะครับผม รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวอธิบายในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้มีกี่คู่เอ่ย แต่ผมจะหาไปเรื่อยๆนะครับ คู่นี้นะครับCRO Division 3 น่าจะเป็นโครเอเชียนะครับ 2.10 ภูเสมอ 3.60 นะครับ ถ้า สังเกตนะครับว่าในตารางจะบอกว่า 3.20 ถึง 3.40 ขึ้นไปการที่มันจ่ายมากกว่า 3.40 เนี่ยให้สันนิษฐานไปเลยครับว่า คู่นี้จ่ายแพงนะครับ อันนี้ก็ 2.15 นะครับ 3.40 ดาวไปครับดาวไปวันนี้บอลเยอะนะครับเราก็เลือกได้อย่างอิสระเลยนะครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะไปดูเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่คลิปยาวมากก็บางทีก็จะตัด ไม่กี่คู่นะครับเดี๋ยวผมมาอีกสัก3คู่แล้วกันครับ3คู่กำลังดีครับอินเตอร์มิลานเยาวชนนะครับ 2.15 นะครับ 3.25 เหลืออีก2คู่นะครับเพื่อจะไม่คลิปยาวเกินไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ
จอยอาคารเป็นไงบ้าง
2.2 จุดนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะทำ
ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็บอล5ทุ่มมาแล้วนะครับ
ค่ะ
B73 สกาเกลเซ่นะครับ ผู้เสมอ 2.00 นะครับผู้เสมอ 4.00 นะครับขออภัยผู้บอลต่อ 2.0 แต่ว่าคู่นี้นะครับ ผมว่าน่าจะสูงเต็มแพงนะครับเพราะว่า จ่ายราคาพูเสมอที่แพงมากนะครับสำหรับบอลปอปอนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเลย เห็นไหมครับ 3.25 3.5 นะครับเราก็จะไม่เอาไปแล้วกันนะไม่ให้เสียเวลา เจอแล้วครับคู่สุดท้ายนะครับ Hellraiser FC นะครับ ผู้เสมอ 2.00 นะครับ 3.60 นี่ทั้งหมดก็11คู่นะครับทีนี้ เมื่อเราได้ทั้ง11คู่แล้วครับวิธีการที่ผมจะดูสูงเต็มโดยที่ผมไม่ต้องเข้าไปทีละตัวนะครับผมจะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็จากแฮนดิแคปเป็นสูงต่ำนะครับทีนี้เราจะได้รู้นะครับว่าคู่ไหนที่แพงนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีแดนดีนังซิตี้ SC นะครับจะเป็น 3.25 ไปแล้วเวสเทิร์นสไตเกอร์นะครับก็ 3.25 ไปแล้วแล้วมีคู่ไหนบ้างก็ที่เหลือก็ได้นะครับ สำหรับสูงเต็มนะครับผมขอให้ 2.5 ถึง 2.5/3 นะครับกำลังดีแล้วก็3นะครับอย่าเกิน 3 อย่าเกิน3ก็พอนะครับกำลังดีส่วนคู่นี้คู่2คู่บนนะครับเป็นคู่ตัวอย่างสำหรับการคัดฟุตบอลในราคา แฮนดิแคปปปทั้งสิ้นนะครับ ราคาหักลบบวกลบหรือหักลบนะครับไม่เกิน5แต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์ก็คือ 2.05 ถึง 2.10 สังเกตนะครับจะมี 2.10 2.15 2.15 2.00 อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการคัดฟุตบอล สำหรับมือใหม่ในเบื้องต้นไปแล้วนะครับด้วยราคาปอปอเท่านั้นสังเกตครับนี่เราคัดแต่ราคาปอปอนะครับเราจะได้ทั้งหมด11คู่แล้วโดยที่ผมคัดยังไม่หมดเลยในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆพี่ๆเข้าใจในการคัดฟุตบอลมากขึ้นนะครับเราดูเรทอะไรดูอะไรให้ตรงแล้ว11คู่นี้ถ้าสมมติว่าเราคัดมาแล้ว11คู่หรือ20คู่ก็ตามเราจะตัดให้มันเหลือน้อยลงเราก็เข้าที่สถิติและแรงจูงใจเพื่อเสริมองค์ประกอบให้ครบ4องค์ประกอบในคลิปที่ผมสอนมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้การคัดฟุตบอลเริ่มต้นได้ราคาปปก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับและคลิปต่อไปจะเป็นราคาครึ่งลูกหรือ 0.5 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม